ทิฏฐิวิบัติ3ทิฏฐิสมบัติ3ทิฏฐิวิบัติ3เป็นไฉนความเห็นวิบัติว่านั่นของเราเราเป็นนั่นนั่นเป็นตัวตนของเราทิฏฐิวิบัติ3เหล่านี้ ทิฏฐิสมบัติ3เป็นไฉน ความเห็นอันถูกต้องว่านั่นไม่ใช่ของเราเราไม่เป็นนั่นนั่นไม่ใช่ตัวตนของเรา ทิฏฐิสมบัติ3เหล่านี้ ทิฏฐิว่านั่นของเราคือทิฏฐิอะไรเป็นทิฏฐิเท่าไรทิฏฐิเหล่านั้นตามถือส่วนสุดชนิดไหน ทิฏฐิว่าเราเป็นนั่นคือทิฏฐิอะไรเป็นทิฏฐิเท่าไรทิฏฐิเหล่านั้นตามถือส่วนสุดชนิดไหน ทิฏฐิว่านั่นเป็นตัวตนของเราคือทิฏฐิอะไรเป็นทิฏฐิเท่าไร ทิฏฐิเหล่านั้นตามถือส่วนสุดชนิดไหน ทิฏฐิว่านั่นของเราคือปุพพันตานุทิฏฐิเป็นทิฏฐิ18ทิฏฐิเหล่านั้นตามถือขันธ์ส่วนอดีต ทิฏฐิว่าเราเป็นนั่นคืออปรันตานุทิฏฐิเป็นทิฏฐิ44ทิฏฐิเหล่านั้นตามถือขันธ์ส่วนอนาคต ทิฏฐิว่านั่นเป็นตัวตนของเราคืออัตตานุทิฏฐิอันมีวัตถุ20และสักกายทิฏฐิอันมีวัตถุ20เป็นทิฏฐิ62อันมีสักกายทิฏฐิเป็นประธานทิฏฐิเหล่านั้นตามถือขันธ์ทั้งส่วนอดีตและส่วนอนาคต